กินข้าวนำกันแซ่บเนาะจอยเนาะแล้วมีเพื่อนคุยพี่น้องจ๋า
อืม อย่างนี้
อืม นั่นละ ม่วนพักเข้าไปอืม
อืมยัดเข้าไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อาอากาศก็หนาวนะเพื่อนๆนะ แต่ว่าแดดดีจ้ะ พี่แอนดี้เตรียมตัวไปทำงานจ้ะพี่น้องแอนไปละเมื่อกี้ น้องแอนไปทำงานแล้วจอยก็ ไปตอนบ่ายจ้ะ จอยเข้างานตอนบ่ายเนาะ สามีและลูกเข้างานตอนเช้ากันจ้ะ แต่ว่าวันพรุ่งนี้จอยก็จะเข้าตอนประมาณสักประมาณตีสี่กว่าๆจ้ะนะเนี่ยหลังบ้านจอยตรงที่น้องแอนทำงานนี่แหละ นะไปทำความสะอาด ตื่นตั้งแต่ตีสี่แล้วก็เดินออกจากบ้านใกล้ๆเดินไม่พอสองนาทีเพื่อนๆนะ อันนี้ก็งานแรก ที่ต้องทำตอนช่วงเช้า ช่วงบ่ายก็นู่นแหละเพื่อนๆเอ้ย ไปทำในไอ้นี่ที่โรงเรียนอะเออ เข้าบ่ายเข้าบ่ายโมงพี่แอนดี้เขาก็ไปทำงานตอนเช้า บ่ายๆเขาก็เลิกจ้ะบ่ายสี่โมงเงี้ยเขาก็เลิกงาน น้องแอนก็ประมาณห้าโมงเย็นเลิกจ้ะนะ อากาศก็โอ้เย็น แมงวันก็เริ่มมาแล้วแมงวันหัวเขียวเต็มเลยเพื่อนๆเต็มเลยนะแมงวันที่อังกฤษนี่ไม่ใช่ย่อยๆนะมันมีแต่ตัวใหญ่ๆตัวเป้งๆอ่ะ เออ Green fly start coming now Andy
Green fly.
เออน่ะ เปิดหน้าต่างไม่ได้ถ้าทอดอะไรเหม็นๆเพื่อนมันตะเกียกตะกายแบบว่าเราเปิดแง้มๆเอาไว้นะมันมันมันก็เออเขาเรียกตะเกียกตะกายพยายามไต่เข้าไปในบ้านนะเพื่อนเอ้ยถ้าไต่เข้าไปนี่เหมือนกับ ตรงๆเหอะเยอะ ดอกแอปเปิลจอยเดี๋ยวจอยให้ดู นี่แอปเปิล แอปเปิลแอปเปิลทางอังกฤษเขาก็เรียกแอปเปิลนะเพื่อนๆนะ คนไทยก็เรียกแอปเปิลนะ <laughs> ฝรั่งก็เรียกแอปเปิลจอยมาเมื่อก่อนมาใหม่ๆเนาะมาอังกฤษใหม่ๆเนาะไม่รู้เรื่องไง ไปเรียกแอปเปิลอันนี้ไปซื้อแอปเปิลให้หน่อยอย่างเงี้ยเนาะ ย่าจอยสามีจอยอึ้งอยู่ อะไรแอปเปิลแอปเปิลไหนเขาเรียกแอปเปิลสวัสดีครับ คนเราสวย ไปทำงานแล้วโอ้ยมือไม่ว่างเพื่อนสวัสดีไม่ได้ มือไม่ว่างก็กลับมาอีกรอบ อันนี้ลูกพรุมจ้ะลูกพรุมลูกพลัมนะเพื่อนๆนะกำลังติดเห็นไหม กำลังติดนี่แหละจ้ะช่วงหน้าร้อนก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆผลมงผลไม้ดอกไม้ คิดว่าจะไม่ดกก็ดกอยู่นะ เนี่ย ดอก ดอกซากุระก็ร่วงแล้วพาไปดูเพื่อน จอยจะให้ดูดอกซากุระร่วงเพื่อนพอมันร่วงมันก็ปลิวเต็มเนี่ยเห็นไหมเต็มทางเดินเลยนี่ก็งานแต่งงานนะจากสีชมพูเต็มไปหมด นี่แหละดอกซากุระ บานหมดละ ตอนที่มันออกมาใหม่ๆมันจะสวยจ้ะนะแต่ว่าพอตอนนี้มันจะไม่สวยละ มันก็จะแบบว่า สกปรกโสโครกแล้วเพื่อนๆดูดิ เห็นไหม ว่ามันร่วง มันจะมีหลายต้นอยู่ มีสีขาวด้วยนะ ที่ทางเข้าบ้าน นี่ไง ดอกซากุระ นี่ พี่แอนดี้ ไปละ ไปทำงานแล้วพี่แอนดี้
I, listen,
บายบาย
I got you, babe.
I got you babe.
I got you, babe.
โอเค
The door's not locked.
โอเค bye
See you.
bye ไปละพี่แอนดี้ไปทำงานละเพื่อนๆ ดอกซากุระ จอยก็สนใจแต่ดอกซากุระอะไรไม่สนใจอะไรอย่างอื่นนะฮะ มันก็จะปลิวว่อนว่อนลง เห็นไหม ดูสิมันก็ร่วงตามถนนหนทางเพื่อนๆร้านมอเตอร์ไซค์เอามอเตอร์ไซค์ออกมาละ นี่ ร่วงเงี้ย เต็มเต็ม นี่ตามถนนหนทาง แล้วก็งานแต่งงานเห็นไหมเนี่ย นี่ก็งานแต่งงานอ่ะ เออเต็มอยู่ ยังยังกับงานแต่งงานนะเพื่อนๆ ร่วงเดี๋ยวเขาโปรยดอกไม้ตามถนนหนทางเห็นไหม นี่แหละ ตอนมันอยู่บนต้นมันก็สวยอยู่ แต่พอมันร่วงมันก็ปลิวอยู่หลังบ้านจอยนี่ก็มี อืมไป จะมีสองต้นหนึ่งต้นสองต้นอยู่ตรงคาพาร์คหลังบ้านจอยอะแล้วก็ในหมู่บ้านจอยก็มีหลายต้นอยู่ น่าจะ วันนี้เจ๊ทรายก็จะมานะเพื่อนๆนะเจ๊ทรายก็จะมาหาจอย จอยก็จะพากันออกไปเดินจ้ะเดี๋ยวจอย วันนี้ก็มีเมนูแกงเห็ด แกงเห็ดผึ้งหวานเอาไว้ละ เออแกงเห็ด ผึ้งหวานไว้กินกินกับพี่ทรายซดน้ำแบบ น้ำแบบอุ่นๆนะ <laughs> ร้อนไม่ไหวลวกปากเพื่อนๆต้อง แบบว่าน้ำอุ่นๆเอา ไปไปไปเข้าบ้าน บันลังจอยดีกว่า ไปไป งามเด้อจะบอกให้ ไม่ใช่จอยงามนะ ต้นไม้อะงามดูสิสวย จอยก็ทำแหนมเอาไว้นี่เพื่อนๆจอยก็ใช้ผงแหนมตาโลโบนะเพื่อนๆนะ เนี่ยแหนมแหนมหนังหมูจ้ะ ทำไว้กินเยอะๆเพราะช่วงนี้ผักจอยกำลังออกไง นะ ผักที่ว่าจะกินกับพวกแหนมก็คือสะระแหน่ แล้วก็ต้นหอมเพื่อนๆแล้วอันนี้เอาไว้กินกับพี่ทราย ปลาร้าปลาร้าสับที่เอามาจากเมืองไทยนั่นแหละจ้ะ ที่ซื้อมาจากไอ้ อยุธยาตลาดกลางอยุธยาจ้ะเนี่ย เขาเรียกตลาดกุ้งตลาดกลางอ่ะอืม ผักเสี้ยนจ้ะเหลือแค่นี้แหละกินกับปลาร้ากินกับแจ่วบอง กินกับกระแจ่วบองเหลือแค่นี้แหละเพื่อนๆนะ เหลือแค่นี้ว่าจะไปหาเก็บกันอยู่วันนี้เพื่อนๆจอยกับพี่ทรายจะไปว่าจะไปเดินหาเก็บมันสงสัยมันจะแก่หมดแล้วช่วงนี้มันจะออกดอกหมดแล้วไง นะ ส่วนนี้ก็แกงเห็ดเพื่อนๆ เห็ดผึ้งหวานเอาไว้กินกับพี่ทราย นี่ เห็ดผึ้งหวานเอาไว้กินกับพี่ทรายจ้ะ รอบนี้ก็หมดแล้วจ้ะ เห็ดผึ้งหวานก็ไม่มีแล้วเพื่อนๆเอ้ยนี่ นี่ แกงสู่กันกินจ้ะ ใส่ใบโหระพาเอาจ้ะ เพราะว่าใบโหระพาตั้งแต่ปีที่แล้ว เพื่อนๆเอ้ย ผักของปีที่แล้วก็ยังกินไม่หมดเลย ทั้งมะระ ทั้งมะเขือ ทั้งมะเขือยาวแล้วมะเขือคางกบอะยังเหลืออยู่จ้ะ กะเพราก็เหลือเยอะ โหระพาก็เหลือเยอะเพื่อนๆ นี่จ้ะ จะกินกันกับพี่ทรายวันนี้ แขก แขกของจอย แขกพิเศษของจอยก็พี่ทรายนี่แหละนี่ มีอะไรมั่งเจ้
แขกพิเศษอันนี้แหละเห็นเห็นอันแรกเลยคืออันนี้ของโปรดแจ่วแจ่วปลาร้าปลาร้าสับ
ผัดนะ
อืมผัก
เจียวบอก
อันนี้ผักลวกเป็นตาแซ่บ อ่ะผักอะไรนะจอยคะน้าบ่
ผักคะน้าจ้ะ
อืมอืมแล้วก็ส้ม
แล้ว ส้มผักเสี้ยน
ส้มผักเสี้ยนแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ที่ไหนแกงเห็ด
อ๋อแกงหน่อไม้มาเลย
<laughs> พี่สายเอาใหญ่ละแกงหน่อไม้พะนะเพื่อนๆเอ้ย
ใส่กินหอดแกงหน่อไม้เลย
เออ
แกงเห็ดคักๆนี่ล่ะ
พี่เออ เพื่อนๆแกงเห็ด แกงเห็ดผึ้งหวาน เออ พี่สายบอกว่าแกงหน่อไม้ใช่เลย อันนี้ก็ผักเสี้ยนดอง ผักคะน้าต้ม แล้วก็ต้นหอมในสวนจ้ะที่ว่าจอยเอาตัดไปให้พี่แอนดี้กินกับเป็ดอ่ะ แล้วก็เหลือแต่ก้านมัน
อืม
เอามากินกับแจ่วบอง มาจ้ามากินด้วยกัน อุ้ย นั่น
อุ้ยว่าซั่น
<laughs> อุ้ยเลย เออ
อุ้ยด้วยมามาพี่น้อง
มามามาจ้ามาเพื่อน มากินข้าวกัน
กินข้าวกันจ้ะ
นี่เด้อ มาเด้อ มาเด้อ ถึงไหมยาย ถึงไหม
ถึง
เอาผักไว้ให้เขาดู เอาเรากิน เอา เอาของมาตั้งใกล้ๆเรา เนี่ยจ้ะเจ๊จ้ะไม่
ถึงถึงถึง
ไม่ใช้ช้อนกรุงนะกลางนะไอ้เนี่ย
อืม
อะไรใช้อยู่ อืม ตุยไป คงมากกับเพื่อนๆเลย
เออ
ไม่ได้มาหาแบบว่าถูกใจได้เด้
อืม
แกงเห็ดยาย ข้าวเหนียวเหนียวนะ ข้าวซื้อมาจากมอริสันนั่นแหละ
นี่แหละ ชอบเอาผสมกันแบบนี้แหละ
อืม ตุย
อืม
พี่สายบอกจอยว่าต้องนึ่งข้าวเหนียวจ้าเพื่อนๆ มันถึงไม่เปลืองวะ ถ้าข้าวเจ้าแล้วเราตุ้ยเยอะใช่ไหม
ใช่เอามันเปลืองเจลอะนะ ถ้าเป็นข้าวเหนียวไม่ต้องเปลืองจ้ำจ้ำเอานะจอย
กินข้าวเหนียวมากก็กรดไหลย้อน
อืม
ผักเสี้ยนจ้ะ ยังไง
จับ
แซ่บใช่ไหมคะ ต้องมีแบบ พริกพริกใครอยากกินเผ็ดเพิ่มเนาะพริกสดนะเอาไหมคะพริกสดไหม
อืม อืม
<laughs> กลัวแบบไม่เผ็ดไง แล้วอยากให้พี่พี่สายกินแบบสดเพิ่มอ่ะจ้ะ พริกสดเพิ่ม ต้นหอมลองกินเด้อ มาจ้ะ
แซ่บมันบ่
อืม
หอมปลูกเอง
อืม อืม มีเพื่อนกินข้าวก็แซ่บเพื่อนๆเอ้ย
อืม
กินคนเดียวก็แซ่บแบบนึงแต่ว่ามีเพื่อนกินก็คุยกันไปเนาะ อืม อืม หวานพี่
มีแต่แจ่วก็กินก็อยู่ได้จอย
อืม
แจ่วกับผักนะ
มีเรดิสเนาะ
อืม
จอยก็แบ่งให้พี่สายไปสองถุงเพื่อนๆ
อืม
แบ่งกันไป พี่สายก็พยายามแบบกินแบบประหยัดที่สุด
กินแบบยอมเนาะ
อืมเพราะไปบางทีพี่สายเขาไม่รู้ไงว่าที่ตรงไหนสุดจอยซื้อไง เนาะ อร่อยจริงๆบอกเลย
ตอนที่พี่จะมาเนี่ยแถวนั้นมันไม่มีขายไงจอย
อืม
แถวร้านก็แถวพี่อยู่
อืม
โอ้ยตอนไหมสะใจแฮะ
เขาหั่นมาแล้ว
อืม
เราไม่ต้องหั่นเองอีก กินอย่างนี้เพื่อนๆนี่ มอง <laughs> เป็นอะไรมองฮะ นี่ อืม กินกับผัดไทยพี่
อืม
ผัดไทยจะแซ่บมาก ลองลองลอง
ปกติพี่ก็กินอยู่กับ ตำบักหุ่งนะจอย
อืม กินกับแหนมอ่ะ
อืม
จอยถึงทำแหนม
มันไม่ค่อยฉุนเนาะมันหอมมันหวาน
อืม มันหวานมันมันไม่เผ็ด
อืม
มันไม่ค่อยเผ็ดเหมือน ที่เรากินกันใน
ในห้าง
ในห้างจ้ะนะอันนี้ก็กรอบเราจะไปต้มมันนานถ้าต้มมันนานมันจะเหนียว ผักคะน้าในส่วน แซ่บ กินกับลาบเนาะ
อืม มีทั้งสดทั้งดอง
อืม
ผักเสี้ยนดองก็แซ่บพี่กินหมดเลยได้ของพี่นะ
ของพี่หมดแล้ว
ที่พี่ดองเลาะงวด <coughs> งวดนั่นนะอืม
ของจอยก็เหลือแค่นี้แหละ
อืม
อืม ได้สามถุงไงก็ให้ให้ให้เล็กไปถุงหนึ่ง
อืม
จอยก็เหลือสองถุงจอยแค่นี้แหละ นั่งกินกับ แจ่วบอง ตลอดไง
เอาไหมเนี่ย
เอา ขอบคุณค่ะ พูดเพราะ
ขอบคุณค่ะเลยเออ <laughs> พูดเพราะแล้วแบบนี้
พูดเพราะเนาะ
อืม
ปิดสายครับเพื่อน อันนี้อร่อย ช่วงนี้มันกำลังวายเพื่อนๆ
อืม มันเกิดดอกหมดเหรอ
เราก็เรา
หมายถึงว่าตรงที่ขี่รถผ่านนะมันเก็บไม่ได้นะจอย
ไม่เราเราเราอะไปเด็ดแต่ตรงตรงตรงยอดมันมาพี่ไม่ต้องไปเด็ดก้านมัน
อืม
มาดองเอาแซ่บคือกัน
ถ้าช่วงที่มันแก่ๆนี่แม่นไหมหมายถึงว่าช่วงนี้นะแม่นบ่อืม
ใช่ เราจะไปหาอยู่เพื่อนๆเอามาดองไว้ ไว้กิน เพราะช่วงหน้าร้อนเนี่ยโอ้ยกินอะไรก็แซ่บ นี่มาเด้อ ไปเมืองไทยอ่ะอยากกินไอ้ไอ้หน่อแกงหน่อไม้ดองเนาะ
อืมทำไมดอก
อืมทีนี้มันร้อนเกินพี่ ก็เลยไม่กล้ากินเพื่อนๆก็ท้องเสีย ขนาดทุเรียนน่ะกินแค่สองภูก็โอ้โหร้อนในจะตาย
อืม
กินอะไรกลัวกลัวช่วงหน้าร้อนน่ะ
เธอไม่ได้กินใช่ไหมหน่อไม้ดอง
กินแค่สองหน่อไม้ดองไม่ได้กิน
อืม โอ้
มาจ้ะ
เน้น
น้
เน้นผักน้ำกระเด็นเลยเห็นปะ
ำมาแซ่บไหม
อืม
กรอบเนาะ มาเด้อทุกคน เดี๋ยวจอยก็จะต้องกินให้ดูอีกคำหนึ่งจอยก็จะขอตัวคลิปจะยาวเพื่อนได้
กินข้าวนำกันแซ่บเนาะจอยเนาะแล้วมีเพื่อนคุยพี่น้องจ๋า
อืม อย่างนี้
อืม นั่นละ ห้วนผักเข้าไปอืม
อืมยัดเข้าไป
มันแซ่บเพราะว่ามันบ่ได้ฉุนแห้ง
อืม มันหวาน
อืม
แอนดี้ก็กินได้ ย่าก็กินได้จ้ะ
อืม
โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะนะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย